มาดูเรื่องของรายละเอียดเกี่ยวกับข้อกฎหมายที่ผู้ประกอบวิชาชีพทางกฎหมายที่เรียกกันว่าทนายความไม่ยอมเพิกเฉยละเลยในชั้นต้นของทางคดีความนะครับทนายความพร้อมพ่อและญาติญาติยื่นหนังสือถึงสารวัตรใหญ่สถานีตำรวจภูธรหัวโทนอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดให้รื้อฟื้นคดีและเพิ่มข้อหาให้กับผู้ต้องหาแจ้งข้อหาเพิ่มทั้งสองที่ก่อคดียิงลูกชายนายตำรวจเสียชีวิตเมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2563 ที่ผ่านมาทั้งนี้เพื่อความเป็นธรรม 9:30 น.ของวันที่ 27 เดือนมีนาคม 2563 ทนายความอนันตชัย ไชยเดชทนายความพร้อมพ่อและญาติญาติของนายกฤษณัยผู้เสียชีวิตได้รวบรวมหลักฐานเข้าร้องต่อพันตำรวจโทสุรพลวินทชัยพนักงานสอบสวนและพันตำรวจโทธนันชัยโสภาวนัทนิติกุลสารวัตรใหญ่สถานีตำรวจภูธรหัวโทนอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดให้รื้อฟื้นคดีทำการสอบสวนใหม่คดีที่นายกฤษณัยอ่อนภูงา 16 ปีซึ่งเป็นลูกชายของร้อยตำรวจเอกไพฑูรย์อ่อนภูงารองสารวัตรปราบปรามสถานีตำรวจภูธรหัวโทนที่ถูกนายณัฐพลหรือว่ากั๊กเลิศพันธ์กับพวกยิงถึงแก่ความตายเหตุเกิดเมื่อ 16 กุมภาพันธ์ 2563 เวลาตี 2ที่ริมถนนระหว่างบ้านโพชัยไปยังบ้านพังคีหมู่ที่ 10 ตำบลห้วยหินลาดอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดต่อมานายอัธพลเลิศพันธ์ 22 ปีและนายธนพงษ์ธนกัญญา 23 ปีผู้ร่วมกันก่อเหตุได้เข้ามอบตัวกับทางพนักงานสอบสวนรับสารภาพว่าร่วมกันก่อเหตุและก็ขับรถยนต์หลบหนีซึ่งหลังจากมอบตัวแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจมีการดำเนินคดีกับนายธนพงษ์เพียงคนเดียวทั้งๆที่ร่วมกันก่อเหตุทั้งคู่ดังนั้นทางทนายความและญาติๆก็นำหลักฐานเข้ายื่นต่อพนักงานสอบสวนให้เรียกตัวอีกคนมาดำเนินคดีและแจ้งข้อหาเพิ่มเติมกับนายอัตพลพร้อมเพื่อนในข้อหาใหม่คือข้อหาร่วมกันฆ่าคนตายโดยไตร่ตรองไว้ก่อนเนื่องจากชัดเจนว่าไม่ใช่การกระทำซึ่งหน้าซึ่งมีการไตร่ตรองเอาไว้ก่อนและวางแผนมาแล้วเป็นอย่างดีนอกจากนี้ทางทนายความก็บอกว่าอยากให้แจ้งข้อกล่าวหากับนายธนพงษ์เพื่อนของนายอัธพลที่ยังไม่ถูกแจ้งข้อหาซึ่งในวันเกิดเหตุได้เป็นคนขับขี่รถยนต์พากันหลบหนีไปเบื้องต้นทางทนายความก็รอทางเจ้าหน้าที่ให้รับเรื่องภายใน 15 วันหากไม่รับแจ้งก็จะดำเนินการร้องไปยังกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 4 และหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องเพื่อติดตามคดีให้ถึงที่สุดในการเอาคนกระทำความผิดมาลงโทษให้ได้ซึ่งหลังจากพันตำรวจโทธนันชัยโสภามนัสนิติกุลสารวัตรใหญ่สถานีตำรวจภูธรหัวโทนรับหนังสือขอความเป็นธรรมและขอให้แจ้งข้อหาใหม่เพิ่มเติมฆ่าคนตายโดยไตร่ตรองไว้ก่อนทั้งสองคนแล้วทางสารวัตรใหญ่สถานีตำรวจภูธรหัวโทนสุวรรณภูมิยืนยันว่าจะดำเนินการตามคำร้องขอโดยเรียกตัวผู้ที่มีส่วนร่วมในการก่อเหตุคดีดังกล่าวเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายตามข้อเท็จจริงต่อไป
วันนี้ผมมาตามคดีนะครับ แล้วก็มาฟังเกี่ยวกับเรื่องสรุปแล้วเนี่ย ความจริงเนี่ยตามที่มีข่าวออกไปเนี่ยว่า น้อง อะไรนะกิตินัยนะฮะลูกของรองสารวัตรนี่นะครับ เหมือนกับเป็นเรื่องเชิงชู้สาว ที่จริงไม่ใช่นะฮะ คือกิตินัยเนี่ยกับเอ็มเนี่ยเขาเป็นเพื่อนกัน นะครับ แต่คนที่ไปจีบ หรือว่าจีบไม่จีบไม่รู้นะแต่ว่ารู้สึกว่าจะรู้จักกันเนี่ยก็คือ อีกคนหนึ่งคือออโต้นะฮะออโต้นั่งกลางเนี่ยนะฮะแล้วก็ น้องผู้หญิงเนี่ยเขานั่งข้างหลังเนี่ยนะฮะ ซึ่ง น้องกิตินัยเนี่ยนะแกไม่ได้เกี่ยวข้องกับคุณเอ็มเลยนะฮะที่เป็นแฟนของผู้ต้องหาเนี่ยครับไม่เกี่ยวกันเลยนะครับแต่เวลาข่าวออกไปเนี่ยกลายเป็นว่า ผู้ต้องหาหึงหวง น้องกิตินัย แล้วก็มายิงไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่คนที่มีปัญหาเนี่ยก็คือคนที่อยู่ตรงกลาง นะครับที่พาชักชวนน้องกิตินัยไป แล้วก็เกิดยิงกันขึ้นเนี่ยนะครับนี่ประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่หนึ่งก็คือว่าเขาไม่ได้เป็นอะไรกันเลยเขาเป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยนักเรียน แล้วก็คบมาหาสู่เป็นเรื่องธรรมดาซึ่งคนที่เป็นผู้ต้องหาเขาก็รู้นะครับว่าเป็นเพื่อนกัน การยิงครั้งนี้เนี่ย ลักษณะที่ยิงนี่นะครับ ยิงประชิดตัวนะครับเพราะว่ายิงเข้าข้างซ้ายเนี่ยยิงเข้าไปเนี่ยนะฮะยิงก็ทะลุไปเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเรื่องชู้สาวไม่มีสำหรับเด็กคนนี้แสดงว่าผู้ตายเนี่ย ถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็คือว่าซวย ก็คือโดนยิงผิดตัวคือไม่เกี่ยวข้องอะไรเลยนะฮะอายุ16ปีเองนะน้องเขาเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลย ประเด็นที่สองก็คือว่า เกี่ยวกับผู้ต้องหาเนี่ยทราบว่านะครับมีคดียาเสพติดด้วย นะครับคดียาเสพติดด้วยนะครับซึ่งได้รับการประกันตัวจากศาลอยู่แล้วก็มาก่อเหตุ ซึ่งตรงนี้เราก็จะต้องตามเส้นทางเรื่อง คดียาเสพติดอีกนะครับก็จะให้ความร่วมมือตำรวจในเรื่องของปปงก็ดีปปสก็ดีเนี่ยผมก็จะตามเรื่องด้วย เรื่องที่สาม สำคัญมากก็คือว่าเขาตกเป็นผู้ต้องหาในเรื่องของยาเสพติดในเรื่องของการฆ่าคนตาย นะฮะแต่ปรากฏว่าเขาไปบวช ซึ่งกฎหมายเถรสมาคมเนี่ยห้ามบวชนะครับ ถ้าหากว่าใครบวชอุปัชฌาย์เนี่ยเดือดร้อนนะเรื่องนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำหนังสือถึงมหาเถรสมาคม ให้มีการตรวจสอบว่าใครเป็นอุปัชฌาย์บวชวัดไหน นะครับรับรอง ต้องดำเนินการตรงนี้นะครับแล้วก็ผมจะให้ความร่วมมือกับตำรวจนะว่าวันนี้มาช่วยตำรวจเนี่ยครับตำรวจเนี่ยเขาก็ถูกกดดันนะครับเพราะว่าตอนที่มามอบตัวเนี่ยไปสร้างข่าวว่าตำรวจที่นี่เนี่ยกลัวตำรวจที่นี่นะไม่มีครับตำรวจที่นี่เขาไม่ยุ่งเลยครับไปมอบตัวที่จังหวัดนะครับ พอมอบตัวจังหวัดแล้วก็มาที่นี่แล้วก็มานอนเต็มหน้าห้องเลยมากดดันตำรวจตำรวจก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับ ก็ดีนะครับตำรวจเนี่ยวันนี้เนี่ยผมก็เลยมาช่วยอีกแรงหนึ่งในการติดตามคดี ให้แจ้งข้อหาเพิ่มนะครับข้อหาฆ่าคนตายโดยไตร่ตรองไว้ก่อน นะครับแล้วก็ผมก็ทำหนังสือถึงภาค 4ด้วย นะครับให้ทางนี้แจ้งข้อหาเพิ่มแล้วก็จะคัดค้านการประกันตัวด้วยนะครับว่ามีพฤติกรรมยาเสพติดด้วยนะครับมีเครือข่ายยาเสพติดด้วย ผมจะล้างบางให้นะฮะไม่ต้องห่วงครับเพราะว่ายังไงผมก็ต้องเอาทั้งหมดแหละครับมาแล้วก็ต้องจัดการล้างให้มันสะอาดนะครับแล้วก็มาช่วยตำรวจด้วยวันนี้เรามาช่วยตำรวจนะครับแล้วก็ขอบคุณสภ.หัวโทนนะครับที่ให้ความเป็นธรรมกับตำรวจไม่มีอะไรในกอไผ่สำหรับ ที่ตำรวจเนี่ยจะไปกดดันผู้ต้องหานะครับไม่มีมีแต่ผู้ต้องหาเท่านั้นแหละครับเอาพรรคพวกมาเอาคนโน้นคนนี้มานะครับไม่ใช่นะครับที่นี่ไม่มีนะครับก็เลยอยากจะแก้ข่าวให้ตำรวจด้วยตำรวจที่นี่เนี่ยที่ให้ประกันตัวเนี่ยศาลเป็นคนให้ประกัน นะครับไม่ใช่เรานะไปประกันตัวชั้นศาลนะครับซึ่งเดี๋ยวพอแจ้งข้อหาเพิ่มเนี่ยผมก็จะคัดค้านการประกันตัวนะครับ มาแก้ไขตำรวจด้วย มาท่านมา ได้ครับ ได้
การดำเนินการของ ตำรวจหรือในทางของสำนวนของพนักงานสอบสวนนะครับ ยืนยันตรงนี้ชัดเจนครับว่า พนักงานสอบสวนที่นี่ จะดำเนินคดีในเรื่องนี้เนี่ย เป็นคดีสำคัญและจะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้และติดตามเรื่องนี้ไปจนกระบวนการยุติธรรมสิ้นสุด
ครับ
นะครับจะให้เกิดผลบังคับใช้กฎหมายอย่างเต็มที่ครับก็อยู่ในกระบวนการที่จะรวบรวมพยานหลักฐานนะครับที่จะดำเนินคดีกับทางผู้ต้องหาทั้งสอง ให้ถึงที่สุดนะครับ
แล้วก็พิจารณาเรื่องที่ผมร้องเรียน
ครับ
ครับ
เป็นให้เป็นไปตามกระบวนการกฎหมายด้วยความยุติธรรม นะ
ใช่ครับใช่
ครับ
ครับครับ